ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้คือน้องหุ่มกะยังอยู่ที่เมืองไซ แขวงอุดมไซเนาะพี่น้อง น้องหุ่มกะได้เดินทางออกจากບ່ອນທີ່ວ່າน้องหุ่มพักหั้นเนาะ แล้วก็มาซอกกินข้าวกินน้ำพี่น้อง เพราะว่าก็รู้สึกว่าอยากกินข้าวแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา 8 โมงเนาะพี่น้อง 8 โมงตอนเช้าหั้นแหละ น้องหุ่มกะมาซอกกินข้าวอยู่แคมทางเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งอาหาร อันนี้ก็จะเป็นหน่อเนาะ หน่อโขหมู สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้อง มาอุดมไซตอนใดก็กินแต่หน่อนี่เนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นลาบไก่เนาะ แล้วก็ยังจะมีตีนไก่อีกพี่น้อง อาหารก็จะมีส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ ก็บ่กินหยังหลาย สิกินหลายก็บ่มีงบเนาะ บ่มีเงินหั้นแหละ จักหน่อยสิบ่มีเงินสิเดินทางตายแท้ๆ น้องหุ่มก็อยากกินข้าวแฮงเนาะ เพราะว่าตอนน้องหุ่มมาอุดมไซหั้นก็มีแต่ไปกินหมูกระทะจั่งซี้ได้ ก็บ่ได้กินข้าวเนาะ ตอนนี้ก็อยากกินข้าวแฮงก็เลยมาจัดกินหน่อเนาะ ภายหลังที่น้องหุ่มกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิเดินทางเนาะ ไปจองປີ້ລົດໄຟเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือว่าบ่ได้เนาะ เรื่องนั้นน้องหุ่มก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะ ก็ให้พี่น้องเฮาติดตามเบิ่งกับน้องหุ่มหั้นแหละ ถ้าได้ก็ถือว่าโชคดี ถ้าบ่ได้ก็บ่ฮู้ว่าแนวสิเฮ็ดเนาะ สิอยู่ต่ออุดมไซก็บ่มีเงินเนาะ หรือว่าสิกลับบ้านบ่เนาะ <laughs> คันได้น้องหุ่มก็ดีใจหลายเนาะ ก็สิได้ลงนครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมากินข้าวก่อนเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเหนียวเนาะ แซ่บ แซ่บ กินหน่อ อยู่บ้านน้องหุ่มบ่มีหน่อแล้ว อยากกินก็มีแต่ไปซื้อในตลาดจั่งซี้ได้เนาะ ตอนนั้นก็มีอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ได้ถางไฮ่เบิดแล้วเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้บ่มี เพิ่นถางเบิดแล้ว นี่พี่น้อง กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง ฮ้อน ตกแดดแต่เช้าเลย ทางบ้านพี่น้อง FC เฮาเด้เป็นจั่งใดเนาะ อากาศฮ้อนหรือว่าหนาวเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย ตอนนี้น้องหุ่มกับบ่าวเหนือก็ได้กินข้าวแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อพี่น้อง เดินทางไปบนสถานีรถไฟเนาะ <laughs> ฮ้อนหลาย <laughs> เบิ่งหมวกน้องหุ่มใหญ่ๆ บ่าวเหนือ
สบายดีพี่น้อง
สู้ต่อไป
นี่ก็สิได้ออกเดินทางต่อเนาะ
แม่นแหละ
คือว่าแหละ เป้าหมายก็คือว่าสิไปสถานีรถไฟพี่น้องเอ้ย ไป ฮ้อนแล้วเนาะ
แม่น ตอนนี้น้องหุ่มกะมาอยู่บนสถานีรถไฟแล้วเนาะพี่น้อง นี่เบิ่งทางหลังของน้องหุ่มนี่เนาะ โอ้ ตื่นเต้นแฮงพี่น้อง ย้านจะบ่ได้เนาะ <laughs> แน่บ่าวเหนือ <laughs> ย้านจะบ่ได้ บ่าวเหนือตื่นเต้นแฮงเนาะ
ว่าแหละเนาะ จั่งใดก็ขอให้ได้แหละเนาะ เพราะว่าสิอยู่ดนก็คือว่าแหละ เฮาก็สิบ่มีเงิน <laughs> สิบ่มีเงินอยู่เนาะ ก็ย้านสิบ่มีเงินเดินทางเนาะ ฉะนั้นก็ภาวนาให้มันได้หั้นแหละเนาะ
แม่นแหละ
นี่ก็เป็นพาสปอร์ตใหม่ๆ ของน้องหุ่มพี่น้อง บ่าวเหนือเนาะ
แม่นแหละ น้องหุ่มยังบ่ใช้งานเด้
แต่ยังบ่ได้ใช้งานเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวก็สิให้น้องหุ่มเพิ่นเข้าไปคนเดียวเนาะ น้องหุ่มเนาะ
โดย
ได้บ่ บ่ย้านเด้
ก็เบิ่งเขาเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะ
โดย เพราะว่าเพิ่นว่าคนหนึ่งนี่สามารถจองได้สองสามคน สี่คนก็ได้เด้ เพิ่นว่าสองสามคน
โดย สองสามคน ก็จิลองไปเบิ่งได้หรือว่าบ่ได้
<laughs> ถ้าว่าเพิ่นยังมีเพิ่นก็สิเอาให้เนาะ เพิ่นว่าบ่มีก็จำเป็นแหละ บางเทื่อก็มี บางเทื่อก็สิมีวันต่อๆ ไปเนาะ
แม่นแหละ มื้อนี้บ่มีก็จะมีวันต่อๆ ไปหั้นแหละ
แม่น แต่ว่ามันจะมี
ส่วนหลายก็จะมีตอนแลงตอนค่ำหั้นเนาะ
แม่น ถ้าว่ามีเพิ่นก็สิบอกว่ามีวันนี้ก็มีเนาะ มันสิมีเที่ยวนี้เที่ยวนั้นไปบ่เนาะ
แม่น
ถ้าเฮาพร้อมไปก็ไป บ่ตกลงไปเฮาก็บอกว่าบ่ไปเนาะ เฮาก็
แม่นแหละ
เลื่อนวันหน้าวันใหม่ก็ได้เนาะ นั่นก็ อ่ะ บ่ยาวฮ้อนเด้ ให้น้องหุ่มเพิ่นไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเหนือก็จะรอถ่าน้องหุ่มเพิ่นอยู่นี่
ไปก่อนเด้อบ่าวเหนือ
<laughs> โอเค โอเค เอา ค่อยได้
<laughs> ก็จิลองไปเบิ่งตัวจริงหั้นแหละเนาะพี่น้อง น้องหุ่มก็ตื่นเต้นแฮงเนาะ ย้านมันจะบ่ได้เนาะ โอ้ ฮ้อนๆ แฮง ก็บ่ค่อยมีไผไปเนาะ แต่ว่าอันตอนแลงจั่งซี้เนาะ ตอนแลงแดดบ่ฮ้อน แดดอ่อนๆ จั่งซี้ก็จะมีคนมาถ่ายรูป มาเล่นบ่อนนี้ หรือว่าคนจะเที่ยวไปเที่ยวมาจั่งซี้เนาะ ก็จะหลายๆ เดี๋ยวน้องหุ่มก็จิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง <laughs> ได้หรือว่าบ่ได้เนาะ จั่งใดก็ขอให้มันได้เยอะเนาะ จะอยู่อุดมไซแต่ว่าก็บ่มีเงินแล้วเนาะ เบิ่งเพิ่นจอดรถ มีบ่อนฝากรถแด่เนาะ โอ้ เบิ่งเพิ่นต่อแถวอยู่หั่น บักหลายๆ เบิ่งว่าเพิ่นต่อแถวเนาะ ต่อแถวกัน เดี๋ยวก็จิเข้าไปต่อแถวนำเพิ่นแหน่ เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็จิเฮ็ดนำเนาะ เพราะว่าน้องหุ่มก็บ่ฮู้เด้ เพิ่นต่อแถวเพื่อว่าจะเอาตั๋วเนาะ ก็จิต่อแถวนำเพิ่นเด้ ฟากหั้นก็มีคือกันเนาะ ล่าสุดพี่น้อง น้องหุ่มกะมาต่อแถวนำเพิ่น โอ้ ก็โดนเติบเนาะ ก็ไปเป็นรอบเป็นรอบเนาะ เพิ่นก็ไปก่อน น้องหุ่มกะไปยานำเพิ่นหั้นแหละเนาะ อันย้านจิบ่ได้เนาะพี่น้อง ล่าสุดก็ได้แล้วนี่ เบิ่ง <laughs> โอ้ ได้ทั้งสองแล้วเนาะ ของบ่าวเหนืออันหนึ่ง ของน้องหุ่มอันหนึ่งเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าไอ้จิได้เนาะพี่น้อง สุดท้ายก็ยังได้เนาะ เพิ่นก็นัดเวลาให้ไปตอน 4 โมง 4 โมงตอนแลงหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็กำหนดให้ไปตอน 4 โมง เดี๋ยวก็จิกลับบ่อนพักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จิกลับบ่อนพัก กลับมาพักผ่อนหน่อยนึง แล้วก็ตอนนี้มันก็ยังฮ้อนจั่งซี้เด้ แล้วก็ฮอด 4 โมง แล้วก็ค่อยเดินทางไปสถานีรถไฟอีกครั้งหนึ่ง ก็จึงเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง โอ้ น้องหุ่มก็ดีใจหลาย <laughs> น้ำตาก็จิออก เกือบจะออกเนาะ แต่บ่คิดบ่ฝันว่าตัวเองจิจองได้หั้นแหละเนาะ เพราะว่ามีคนหลายหลายพี่น้อง มีคนหลายแฮง มันก็มายืนต่อแถวเพิ่น เพิ่นก็อยู่ตามหลังของน้องหุ่มหลายหลายเนาะ ล่าสุดก็ได้แล้ว เดี๋ยวก็สิตั๋วบ่าวเหนือว่าบ่ได้เนาะ เบิ่งลาวจิเฮ็ดจะใด ล่าสุดก็ยังได้เนาะ โอ้ ดีใจแล้ว ดีใจหลาย ดีใจหลาย พุ้นบ่าวเหนือ ก็จิอันตั๋วบ่าวเหนือบ่ได้เนาะ เบิ่งลาวจิเฮ็ดจะใด จะได้จิตใจบ่าวเหนือบ่ได้ดู
จั่งใดได้บ่
บ่
เป็นหยังคือว่าบ่ได้
เพิ่นว่าบ่ได้ เพิ่นว่าหมดแล้ว มื้อต่อไปจั่งให้น้องหุ่มไปจองอีก เพิ่นว่า มื้อนี้ก็เต็มแล้ว เพิ่นว่า
เอาแล้ว บาดนี้สิได้กลับแล้วเด้ แต่บ่มีเงินอยู่แล้ว
ฮะ คืนให้พาสปอร์ต
บ่ได้แท้บ่
บ่
เว้าดีๆ แน่ ตั๋วเด้ ไปเชื่องแหละเบิ่ง
บ่ได้แท้ๆ ไอ้บ่าวเหนือ จะได้ วันนี้จะได้กลับบ้านนะเด้
เออ ถ้าว่าน้องบ่ได้ก็สิได้กลับบ้านเด้อ น้องบ่ได้ไปแล้วไทย เออ บ่ได้ไปแล้วนครหลวงเวียงจันทน์
<laughs> เสียใจเนาะ
โดย ก็ว่าแหละ นั่นก็บ่ได้แท้ๆ บ่ บ่ได้ก็สิกลับเด้
บ่ได้
อันนี้มันยังอยู่ถุงเสื้อ นี่บ่ได้ เบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
ได้ละเด้พี่น้อง ล่าสุดเนาะก็ยังได้ โอ้ ดีใจหลายบ่าวเหนือ ตอนทำอิดอันน้องหุ่มไปหั้นก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ละเด้
ตกใจว่าบ่ได้ ตายแล้ว
สุดท้ายก็ยังได้ โอ้ ดีใจบ่ ดีใจบ่
เกือบลักไห้นี่ เกือบลักไห้
หรือว่าบ่าวเหนือไห้แล้ว
โอ้ อันน่ะ เกือบอันลักไห้ในใจ เพราะว่าอันคิดว่าสิบ่ได้ฮู้หั้นนะ
ได้
โอ้มาก็เสียเวลาเด้เนาะ
ได้
บ่ได้ก็
แม่น แต่ว่าได้ต้องอันไปตอนแลงพุ้นเด้ บ่าวเหนือ ไปตอน 4 โมง
4 โมงถึง นี่แสดงว่า 5 โมงพุ้นเด้เนาะ
แม่นแหละ
5 โมงแลงพุ้น โอ้ ฮอดพุ้นก็สิประมาณ
ก็สิค่ำแล้วเนาะ บ่าวเหนือเนาะ
8 โมง 8 โมง 9 โมงเนาะ
แม่น อ๋อ
ก็โอเคเลยนะ ดีใจเนาะ <laughs> ดีใจบ่
แม่นแหละ ดีใจหลาย เอ้า ตื่นเต้นเด้ ตอนอันไปยืนต่อแถวนำเพิ่นหั้น โอ้ ตื่นเต้นหลาย ก็บ่คิดว่ามันจะได้
สิได้กลับแล้วเด้เดี๋ยวนี้
แม่นแหละ
โอ้ ดีใจ ดีใจ
ก็สิได้กลับมาพักผ่อน แล้วก็ฮอดตอนแลงพุ้นแหละ ตอน 4 โมงก็สิได้เดินทางมาบ่อนนี้ต่อ แล้วก็จึงได้ลงนครหลวงเวียงจันทน์
ฮะ ซั่นเนาะ
ไปกลับฮ้อนๆ กลับมาพักผ่อนก่อนเนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อน